สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับช่องบารมีพระเครื่องนะคะ พี่ๆค่ะเป็น EP ที่ 120 นะคะ EP ที่ 120 นะคะ วันนี้น้องมีพระเครื่องพระบ้าน หลากหลายรายการมาแบ่งปันพี่ๆอีกเช่นเคยนะคะ จะเปิดอยู่ที่รายการละ 300 บาทนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม 50 หรือพี่ๆท่านใดที่สะดวกโอนน้องจะส่งให้ฟรีทั่วไทยนะคะพี่ๆขา ช่องทางการติดต่อของน้องนะคะ ก็ยังคงเป็นเบอร์เดิมและไลน์เดิมนะคะ เบอร์โทรเป็น 0644109569 ID Line ก็เช่นเดียวกันนะคะ สามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันได้เลยนะคะ ID Line เป็น 0644109569 นะคะพี่ๆขาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ น้องขออนุญาตเริ่มรายการพิเศษที่ต้นคลิปให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะพี่ๆขารายการพิเศษที่1นะพี่ๆเขาจะมาพร้อมกล่องสวยๆแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นกำไลหินหยกนะคะพี่ๆน้องเปิดอยู่ที่ 400 บาทนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มอีก 50 นะคะพี่ๆขารายการนี้เป็นรายการพิเศษที่1นะคะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการพิเศษที่2นะคะพี่ๆเป็นรายการนี้เลยค่ะ จะเป็นกำไลหินหยกเหมือนกันนะคะพี่ๆขาเปิดอยู่ที่ 400 บาทนะคะ รายการพิเศษ 2 รายการน้องเปิดอยู่ที่รายการละ 400 บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทาง บวกเพิ่ม 50 บาท หรือสะดวกโอนน้องจะส่งให้ฟรีทั่วไทยนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้เป็นรายการพิเศษที่2นะคะจบรายการพิเศษไปแล้วน้องขออนุญาตเริ่มรายการ 300 บาทให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะรายการ 300 รายการที่1นะคะน้องขออนุญาตซูมนิดนึงพี่ๆจะได้รับชมกันแบบชัดๆนะคะ รายการที่1นะคะพี่ๆเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีรุ่นจัมโบ้นะคะพี่ๆเขาอยู่ในงานเลี่ยมกรอบนะคะ ได้ไปก็คือพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานนะคะ เป็นพระเนื้อผงนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่1รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่2นะคะพี่ๆจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรวัดอัมพวันเกาะพะงันนะคะ เป็นเหรียญอาปาก้านะคะพี่ๆเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะ ด้านหลังก็จะประทับโค้ดไปให้ด้วยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่2นะคะพี่ๆขารายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่3นะพี่ๆน้องขอเป็นรายการนี้เลยนะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ เป็นเหรียญอาปาก้าลงยาของหลวงพ่อฉุยนะพี่ๆเขาอยู่ในงานเลี่ยมเลนกันน้ำพลาสติกนะคะสวยๆแบบนี้เลย รายการนี้เป็นรายการที่3นะคะพี่ๆขารายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่4นะคะ จะเป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะพี่ๆเป็นพระเนื้อผงนะคะเลี่ยมกรอบฝังเพชรลงยาไปให้นะคะสวยๆพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานนะคะพี่ๆสนใจถูกใจชื่นชอบรายการไหนนะคะสามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันได้เลยนะคะหรือพี่ๆท่านใดที่ไม่สะดวกแอดไลน์สามารถโทรเข้ามาเป็นเบอร์ได้เลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่4นะคะพี่ๆขารายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่5นะคะ รายการที่5เป็นรายการนี้เลยค่ะจะเป็นชินราชอินโดจีนนะคะพี่ๆเขาอยู่ในงานเลี่ยมเลนกันน้ำพลาสติกนะคะพี่ๆถ้าให้รับชมภาพไม่ชัดนะคะหรือให้รับชมเร็วเกินไปต้องกราบขออภัยมากๆเลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่5นะคะพี่ๆขารายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่6นะคะพี่ๆจะเป็นพระคำข้าวหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุงนะคะอยู่ในงานเลี่ยมก่อฝังเพชรลงยาไปให้นะพี่ๆพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานนะคะเขาเป็นพระเนื้อผงนะคะพี่ๆเป็น พระคำข้าวหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุงนะคะรายการนี้เป็นรายการที่6นะคะพี่ๆขารายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่7นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะคะพี่ๆเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะตรงปกทุกองค์ทุกรายการนะพี่ๆท่านใดที่ได้ไปน้องรับประกันได้เลยว่าถูกใจแน่นอนนะคะรายการนี้เป็นรายการที่7นะคะพี่ๆขารายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่8นะพี่ๆจะเป็นเหรียญเงินจีนนะคะของสะสมของคนจีนนะคะน้องเปิดอยู่ที่รายการละ300 บาทเท่านั้นนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มอีก50 บาทนะคะหรือพี่ๆท่านใดที่สะดวกโอนน้องจะส่งให้ฟรีทั่วไทยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่8นะคะพี่ๆขารายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่9นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะพี่ๆเขาอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกนะคะเป็นเหรียญที่ระลึกของหลวงพ่อไปนะคะเป็นพ.ศ. 2478นะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่9นะคะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่10นะคะพี่ๆค่ะน้องขอเป็นรายการนี้เลยนะคะจะเป็นพระสังฆจายนะคะน้องคิดว่าน่าจะเป็นเนื้อโลหะนะพี่ๆน้องจับดูแล้วมีน้ำหนักนิดหนึ่งนะคะ ใต้ฐานก็จะมีรอยตัดนะคะพี่ๆค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่10นะคะ
ไม่ใช่เนื้อโลหะ
รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่11รายการที่11นะคะพี่ๆขาจะเป็นเหรียญพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะคะพี่ๆเลี่ยมกรอบไปให้แบบพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานเลยนะคะลองรับชมและพิจารณากันดูสนใจถูกใจชื่นชอบรายการไหนนะแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆขารายการนี้เป็นรายการที่11 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 12 นะคะพี่ๆจะเป็นพระเชียงแสนนะคะเขาอยู่ในงานเลี่ยมกรอบทองลงยาไปให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะฝากพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะน้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ EP ใหม่ๆของช่องบารมีพระเครื่องนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ 12 นะคะพี่ๆขารายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 13 นะคะจะเป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะเขาอยู่ในงานเลี่ยมข้างนะพี่ๆเปิดหน้าเปิดหลังไปให้ตามที่พี่ๆได้รับชมกันเลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ 13รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 14 นะคะพี่ๆขาขอเป็นรายการนี้นะคะจะเป็นพระผงสุพรรณเนื้อดินนะคะพี่ๆเนื้อเขาก็จะดูนวลๆเงาๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขาเป็นพระเปื่อยๆนะคะเป็นพระผงสุพรรณนะคะรายการที่ 14 นะคะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 15 นะคะพี่ๆขาจะเป็นเหรียญเปียกทองหลวงปู่ดู่วัดสแกศรีอยุธยานะคะเป็นพ.ศ. 2531นะพี่ๆเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะเหลี่ยมกรอบทองฝั่งเพชรไปให้ตามที่ได้รับชมกันนะคะพี่ๆขา รายการนี้เป็นรายการที่ 15รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 16 นะคะพี่ๆขาจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะเป็นพ.ศ. 2582 นะคะพี่ๆขา รายการนี้เป็นรายการที่ 16 นะคะรายการต่อไปนะคะพี่ๆขาเป็นรายการที่ 17 นะคะเป็นรายการนี้เลยนะคะจะเป็นพระง่างตาแดงนะพี่ๆเป็นพระเปลือยๆแบบนี้เลยนะคะลองรับชมกันดูนะน้องเปิดอยู่ที่รายการละ300 บาทเท่านั้นนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ทั่วไทยกันเลยนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 17 นะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่ 18จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะพี่ๆขาเป็นเหรียญนะคะด้านหลังก็จะเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะพี่ๆเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะตรงปกทุกองค์ทุกรายการนะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 18นะคะพี่ๆขารายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 19 นะคะจะเป็นพระ25 ศตวรรษนะคะเนื้ออัปปาก้านะพี่ๆเลี่ยมกรอบไปให้อย่างเรียบร้อยสวยงามเลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 19 นะคะพี่ๆขารายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 20 เป็นพระปิดตานะคะของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะพี่ๆเป็นคุกลักถักเชือกนะพี่ๆขา นี่นะคะลองรับชมกันดูนะคะ สนใจถูกใจชื่นชอบกันยังไงติดต่อน้องเข้ามาช่วยแจ้ง EP แจ้งรายการน้องกันด้วยนะคะน้องจะได้หาพระให้ถูกรายการนะคะพี่ๆขารายการนี้เป็นรายการที่20รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่21นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะคะพี่ๆเขาเป็นเหรียญทองแดงนะคะพี่ๆขา เลี่ยมกรอบไปให้นะคะพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่21รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่22นะคะจะเป็นหลวงปู่สุขนะคะวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะพี่ๆขาเป็นพิมพ์แบกแท่นนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่22นะคะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่23นะคะพี่ๆเป็นรายการนี้เลยค่ะจะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะพศ2512นะคะพี่ๆเป็นเหรียญทองแดงนะคะเลี่ยมกรอบไปให้ยังสวยงามเลยนะรายการนี้เป็นรายการที่23รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่24นะคะพี่ๆจะเป็นพระซุ้มกอเนื้อดินนะคะอันนี้ก็จะเป็นเนื้อดินลมควันนะคะพี่ๆอันนี้ก็เป็นเนื้อดินนะคะ เลี่ยมไปให้เป็นคู่แบบนี้เลยพี่ๆจะได้ไปรายการนี้ถึง2องค์เลยนะคะพี่ๆเขาอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกนะคะรายการนี้เป็นรายการที่24นะคะพี่ๆขาน้องเปิดอยู่ที่รายการละ300 บาทเท่านั้นนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม50หรือสะดวกโอนน้องจะส่งให้ฟรีทั่วไทยนะคะพี่ๆขารายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่25นะคะจะเป็นพระมเหสวนพิมพ์2หน้านะคะพี่ๆขา ถ้าให้รับชมภาพไม่ชัดยังไงนะคะหรือให้รับชมเร็วเกินไปนะน้องต้องกราบขออภัยพี่ๆเป็นอย่างสูงเลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่25นะคะพี่ๆขารายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่26นะคะพี่ๆจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆขานี่นะคะจะเป็นรูปหล่อเปื่อยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆสวยๆกันเลยนะคะลองรับชมกันดูสนใจถูกใจชื่นชอบรายการไหนนะติดต่อแอดไลน์น้องเข้ามากันได้เลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่26รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่27นะคะพี่ๆค่ะจะเป็นรูปหล่อลอยองค์หลวงปู่ดู่วัดสะแกนะคะเป็นพศ2522นะพี่ๆเขามาพร้อมกล่องพร้อมตลับไปให้แบบนี้เลยนะคะพี่ๆลองรับชมกันดูนะคะพี่ๆค่ะสวยๆเลยนะคะพี่ๆ สนใจถูกใจชื่นชอบรายการไหนนะคะ สามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันได้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 27 นะคะพี่ๆขารายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 29 นะคะ รายการที่ 29 จะเป็นเหรียญพระเจ้าตากสินมหาราชนะพี่ๆเป็นเหรียญทองแดงนะคะพี่ๆขาเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัด เป็นพศ 2518 นะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 28 นะคะ รายการต่อไปนะคะพี่ๆขาเป็นรายการที่ 29 นะคะ ขอเป็นรายการนี้เลยนะคะ จะเป็นสมเด็จของหลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม จังหวัดชัยนาทนะคะ เขาอยู่ในงานเลี่ยมข้างนะคะ เปิดหน้าเปิดหลังไปให้แบบนี้นะคะ พี่ๆขาด้านหลังก็จะเป็นหลวงพ่อกวยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 29 นะคะ พี่ๆขารายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 20 ขออภัยค่ะ รายการที่ 30จะเป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะ เป็นพระเนื้อผงนะพี่ๆเขาอยู่ในงานเลี่ยมกรอบลงยาไปให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลองรับชมกันดูนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 30 นะคะพี่ๆขารายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 31 จะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะคะ เป็นเหรียญทองแดงนะพี่ๆเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะด้านหลังก็จะเป็นพัดยศใหญ่นะคะ เป็นพศ 2559 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยปาสาธิโกวัดตะโกนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 31 นะคะ รายการต่อไปนะคะพี่ๆขาเป็นรายการที่ 32 นะคะน้องขอเป็นรายการนี้นะคะ จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะ รุ่น ตุ๊กตาเล็กนะคะพี่ๆขาอาจจะลิ้นรัวลิ้นพันกันนิดนึงต้องกราบขออภัยเป็นอย่างมากเลยนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 32 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 33 นะคะ จะเป็นเหรียญเปียกทองลงยานะคะ พระพิฆเนศนะคะเขาอยู่ในงานเลี่ยมกรอบลงฝั่งเพชรไปให้นะคะ เป็นงานเลี่ยมกรอบทองฝั่งเพชรนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นราหูอมจันทร์นะคะ รุ่นรวยทันใจ รายการนี้เป็นรายการที่ 33 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 34 นะคะพี่ๆขาจะเป็นเหรียญ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะพี่ๆขาเป็นเหรียญอาปาก้านะคะ ด้านหลังก็จะเป็นพัดยศนะคะพศ 2506 นะคะพี่ๆขานครปฐมนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 34 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 35 นะน้องขออนุญาตซูมออกนิดนึงนะคะจะเป็นพระลีลาเนื้อดินนะคะพี่ๆขาเนื้อสวยๆนวลๆเงาๆแบบนี้เลยนะคะน้องเปิดอยู่ที่รายการละ300 บาทนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม50นะคะพี่ๆขารายการนี้เป็นรายการที่ 35รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 36 นะคะจะเป็นเหรียญเปียกทองหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทนะคะเขาอยู่ในงานเลี่ยมกรอบเลี่ยมเลนกันน้ำพลาสติกไปให้สวยๆแบบนี้เลยเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะตรงปกทุกองค์ทุกรายการนะคะพี่ๆขารายการนี้เป็นรายการที่ 36 นะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่ 37 พี่ๆน้องขอเป็นรายการนี้นะคะจะเป็น หลวงปู่ทวดวัดช้างให้พิมพ์หลังเตารีดนะคะพี่ๆเลี่ยมกรอบไปให้แบบพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ 37นะคะพี่ๆขารายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 38นะคะจะเป็นพระเปิมลำพูนนะคะพี่ๆขาเป็นพระเนื้อดินนะคะพระเปื่อยๆแบบนี้เลยเนื้อเขานะคะก็จะออกนวลๆเงาๆนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ 38นะคะพี่ๆขารายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 39นะคะจะเป็นเหรียญหลวงปู่ดูวัดสะแกนะคะพี่ๆอยู่ในงานเลี่ยมข้างเหรียญนะคะเปิดหน้าเปิดหลังไปให้แบบนี้เป็นเหรียญทองแดงนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ 39นะคะพี่ๆขารายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 40นะคะจะเป็นพระซุ้มกอพิมพ์ขนมเปี๊ยะนะคะเป็นพระเนื้อดินนะคะพี่ๆเนื้อเขาจะดูนวลๆเงาๆตามที่พี่ๆได้รับชมกันเลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ 40นะคะพี่ๆขารายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 41นะคะ จะเป็นเหรียญอันนี้จะเป็นเหรียญเปียกทองนะคะพี่ๆด้านหลังก็จะเป็นเสือหัวขาดนะคะพี่ๆด้านหน้าน้องคิดว่าน่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะพี่ๆขาเป็นเหรียญเปียกทองลงยาพิมพ์หน้ากากทองนะคะอยู่ในงานเลี่ยมกรอบทองลงยานะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 41รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 42 นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะคะเป็นพ.ศ. 2521 นะคะพี่ๆอยู่ในงานนะคะเลี่ยมเลนกันน้ำพลาสติกไปให้เปิดหน้าเปิดหลังด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ 42รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 43 นะคะจะเป็นเหรียญฉลุของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกนะคะพี่ๆขาเป็นเหรียญที่ระลึกนะคะเป็นเหรียญฉลุของหลวงปู่ทิมนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ 43 ค่ะรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 44 รายการที่ 44นะคะพี่ๆขาจะเป็นเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะพี่ๆขาอยู่ในงานเลี่ยมเลนนะคะเป็นงานเลี่ยมเลนแบบกันน้ำพลาสติกนะคะเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 44รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 45 นะคะพี่ๆขาอันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะวัดพระโคะนะคะพี่ๆเป็นเนื้อว่านนะคะเขาจะมาพร้อมกล่องพร้อมตลับไปให้แบบนี้เลยนะคะน้องขออนุญาตแกะให้พี่ๆได้รับชมเนื้อเขานะคะด้านหน้าก็จะมีแปะแผ่นทองไปให้ด้วยนะคะพี่ๆขาเป็นหลวงปู่ทวดวัดพระโคะนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ 45 นะคะพี่ๆขารายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 46 นะคะจะเป็นรายการนี้เลยนะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านคล้ายนะคะเป็นเหรียญทองแดงนะพี่ๆเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะตรงปกทุกองค์ทุกรายการพี่ๆท่านใดที่ได้ไปน้องรับประกันได้เลยว่าถูกใจแน่นอนนะคะรายการนี้นะคะพี่ๆขาเป็นรายการที่ 46 นะคะรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 47 นะคะพี่ๆขาจะเป็นรูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะเป็นเนื้อเปียกทองนะพี่ๆเขาอยู่ในงานเลี่ยมกรอบทองฝังเพชรไปให้นะคะสวยๆแบบนี้เลยพี่ๆจะได้ไปแบบพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานนะคะพี่ๆขารายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 47 นะคะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 48 นะคะพี่ๆจะเป็นพระนางพญาเนื้อดินอกนูนนะคะอยู่ในงานเลี่ยมกรอบฝังเพชรไปให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะสนใจถูกใจชื่นชอบรายการไหนเนี่ยพี่ๆสามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันได้เลยช่องทางการติดต่อของน้องนะคะก็ยังคงเป็นเบอร์เดิมและไลน์เดิมนะคะเบอร์โทรเป็น 0644109569 ID ไลน์ก็เช่นเดียวกันนะคะเป็น 0644109569 นะคะรายการนี้เป็นรายการที่ 48 นะคะพี่ๆขารายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 49 นะคะพี่ๆรายการที่ 49 นะคะจะเป็นเหรียญหยดน้ำนะคะเหรียญอัปปากาลงยาของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะพี่ๆเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะอยู่ในงานเลี่ยมเลนกันน้ำพลาสติกนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 49 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 50 นะคะพี่ๆขา เป็นรายการนี้เลยค่ะพี่ๆจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตนะคะเป็นพศ2469นะพี่ๆเขาจะเลี่ยมมาคู่กับตะกรุดแบบนี้ไปให้เลยนะคะพี่ๆขาเหรียญเขาก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันสวยๆแบบนี้นะคะรายการนี้เป็นรายการที่50 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่51นะคะพี่ๆขาจะเป็นชุดกล่องนะคะพระพุทโธน้อยของคุณแม่ชีบุญเรือนตรงบุญเติมนะพี่ๆภายในกล่องนะคะก็จะได้ไปทั้งหมด3องค์เลยนะคะพี่ๆขาจะเป็นพระเนื้อผงนะคะเป็นพระพุทโธน้อยคุณแม่ชีบุญเรือนนะคะแล้วก็เป็นคุณแม่ชีบุญเรือนตรงบุญเติมนะคะพี่ๆขาแล้วก็จะเป็นพระพุทโธน้อยพิมพ์เล็กนะคะพี่ๆนี่นะคะจะได้ไปทั้งหมด3องค์แบบนี้เลยนะคะรายการนี้นะพี่ๆค่ะเป็นรายการที่51นะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่52รายการที่52นะคะพี่ๆขาจะเป็นพระเนื้อผงนะคะพิมพ์หน้ากากทองของหลวงปู่ดู่วัดสะแกนะคะพี่ๆขาเลี่ยมกรอบไปให้พร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานด้านหลังฝังตะกรุดไปให้1ดอกนะคะพี่ๆขารายการนี้เป็นรายการที่52รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่53นะคะพี่ๆขาจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะเป็นพ.ศ. 2503นะพี่ๆเขาเลี่ยมคู่ไปกับตะกรุดแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขาเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะตรงปกทุกองค์ทุกรายการน้องเปิดอยู่ที่รายการละ300บาทเท่านั้นนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มอีก50บาทหรือพี่ๆท่านใดที่สะดวกโอนนะคะน้องจัดส่งให้ฟรีทั่วไทยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่53นะคะพี่ๆขารายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่54นะคะ จะเป็นพระเนื้อผงพิมพ์หน้ากากทองนะคะหลวงพ่อบ้านแหลมนะพี่ๆเขาเป็นพระเนื้อผงนะคะเป็นพ.ศ. 2516นะคะพี่ๆขาสวยๆแบบนี้เลยนะคะเป็น หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะพิมพ์หน้ากากทองนะรายการนี้เป็นรายการที่54นะคะพี่ๆขารายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่55นะคะน้องขอเป็นรายการนี้เลยนะคะจะเป็นเขี้ยวเสือแกะนะคะของหลวงพ่อปานนะพี่ๆจะมาพร้อมบัตรประกาศเกียรตินิยมนะคะพี่ๆขาน้องขออนุญาตให้พี่ๆได้รับชมนะไม่แกะออกจากถุงซีลนะคะให้ได้รับชมกันแบบนี้ไปเลยนะคะจะเป็นเขี้ยวเสือแกะของหลวงพ่อปานนะคะพี่ๆขาถ้าให้รับชมภาพไม่ชัดกันยังไงนะพี่ๆสามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องได้นะคะรายการนี้เป็นรายการที่55นะคะพี่ๆขารายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่56นะคะ จะเป็นรายการนี้เลยค่ะจะเป็นเหรียญลูนะคะเหรียญเงินจีนของสะสมของคนจีนนะคะพี่ๆลองรับชมกันดูนะคะสวยๆแบบนี้เลยรายการนี้เป็นรายการที่56นะคะพี่ๆขารายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่57นะพี่ๆขอเป็นรายการนี้เลยขออนุญาตซูมออกนิดหนึ่งนะคะพี่ๆขา ขออนุญาตแกะให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะ รายการที่ 57 นะคะพี่ๆค่ะจะเป็นภาพถ่ายหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะพี่ๆเขาจะมาคู่กับตะกรุดคุกลักถักเชือกแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะลองรับชมกันดูนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 57 นะคะพี่ๆค่ะรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 58 นะคะน้องขอเป็นรายการนี้เลยนะคะพี่ๆขออนุญาตซูมนิดนึงนะคะ จะเป็นพระนาคปกนะคะพี่ๆค่ะ เป็นพระเปลือยๆแบบนี้เลยเป็นเนื้อโลหะนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 58 นะคะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 59 จะเป็นพระกิ่งบัวรอบของหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆขาขออนุญาตซูมนิดนึงนะคะ นี่นะคะเป็นพระกิ่งบัวรอบของหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆเขามาเป็นงานกระเช้าแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขารายการนี้เป็นรายการที่ 59 นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 60 นะคะ จะเป็นหลวงพ่อปานขี่ครุฑนะคะพี่ๆเป็นพระเนื้อดินนะคะ สวยๆเลยนะคะ น้องเปิดอยู่ที่รายการละ 300 บาทนะคะ ขออนุญาตปิดรายการที่ 60 เป็นรายการสุดท้ายของ EP ที่ 120 นะคะ EP ที่ 120 นะคะพี่ๆขาช่องทางการติดต่อของน้องนะคะ ก็ยังคงเป็นเบอร์เดิมและไลน์เดิมนะคะ เบอร์โทรและไลน์นะคะเป็น 0644109569 นะคะพี่ๆขา ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ EP ใหม่ๆ ของช่องบารมีพระเครื่องนะคะพี่ๆสำหรับวันนี้นะคะ น้องก็ต้องขอตัวลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ